สวัสดีครับ ทักทายกันยามค่ำคืนเลยนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะพามาชมไม้ดิบนะครับ เป็นไม้ดิบของเอื้องสายหลวงใต้จากอีกหนึ่งแหล่งที่หายากมากๆนะครับ แหล่งนี้นะครับเป็นเอื้องสายหลวงใต้ที่อาศัยอยู่บนเกาะนะครับ เป็นเกาะในทะเลสาบสงขลาฝั่งอ่าวไทยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ไปตามหานะครับ เนื่องจากไม้จากแหล่งนี้นะครับ ที่ผมได้มาเมื่อปีที่แล้วเขากำลังให้ดอกนะครับ ดอกแทงช่อมาสวยมากๆนะครับ วันนี้ผมจึงกลับไปที่เกาะเดิมนะครับ ที่เคยได้มา แต่วันนี้นะครับหามาทั้งวันได้มาแค่สองกอแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะของเอื้องสายหลวงใต้จากไม้เกาะแหล่งนี้นะครับ คือลำต้นของเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับ ลำต้นจะเรียวยาวแบบนี้นะครับ ตามข้อของลำต้นหรือข้อใบนะครับ เอกลักษณ์เลยคือจะเป็นข้อใบสีม่วงๆแบบนี้เลยนะครับ ดอกของเขาจะสีเข้มนะครับสำหรับไม้เกาะครับ ดูลักษณะใบและข้อใบของเขานะครับ จะเป็นข้อสีม่วงๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ เราจะได้เอื้องสายหลวงใต้ที่ดอกสีเข้มสวยงามนะครับ วันนี้นะครับผมก็ นั่งเรือนะครับ ต้องนั่งเรือไปที่เกาะนะครับ เดินตามหากันทั้งวันนะครับ ได้มาแค่สองกอเลยครับ จุดที่พบนะครับ จะเขาจะอาศัยอยู่ตามผาหินนะครับ สังเกตระบบรากของเขานะครับ รากจะยาวมากๆเลยนะครับ ดู แหล่งอาศัยของเขานะครับ รากของเขาจะเกาะอยู่ตามผาหินและไม้ผุๆนะครับ ที่ ร่วงอยู่ตามซอกหินนะครับ ใบไม้ก็จะเป็นใบไม้ที่ทับถมกันตามร่องหินนะครับ จะอาศัยอยู่คล้ายกับรองเท้านารีเลยนะครับสำหรับ สายลงใต้ไม้เกาะจากแหล่งทะเลสาบสงขลานะครับ ดูตะเกียงของเขานะครับ เป็นตะเกียงของต้นแม่ต้นนี้นะครับ ตะเกียงของเขาก็จะเกาะอยู่ตามไม้ผุๆเศษไม้เล็กๆแบบนี้นะครับ สายลงใต้จากแหล่งนี้ก็จะอาศัยแบบ พืชกินซากนะครับ คือ รากระบบรากของเขาจะเกาะกินซากใบไม้ผุๆหรือ ไม้ผุๆที่ร่วงตกอยู่ตามผาหินนะครับ เป็นเอื้องสายหลวงใต้จากอีกหนึ่งแหล่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับ เนื่องจากการที่ เราจะไปเก็บมาสะสมนะครับ จะต้องนั่งเรือไปนะครับ วันนี้ผมเดินมาทั้งวันนะครับ ไปมาตั้งแต่เช้าเพิ่งกลับมาตอนค่ำแล้วนะครับ ได้มาแค่สองกอแค่นี้เลยครับ หายากมากๆเลยนะครับ สำหรับเอื้องสายหลวงใต้แหล่งนี้จะเป็นไม้กินซากนะครับ ครั้งก่อนที่ผมไปพบเจอมาได้มา สี่ถึงห้า กอนะครับ ก็จะ เป็นไม้กินซากแบบนี้เหมือนกันนะครับ จะไม่ขึ้นอาศัยอยู่ตามต้นไม้เลยนะครับ แต่เขาจะอาศัยอยู่ตามผาหินนะครับ อาศัยเศษซากใบไม้ต้นไม้ผุๆนะครับ ในการอยู่อาศัยนะครับ เป็นอีกแหล่งที่ผมชื่นชอบนะครับ เนื่องจากผมเห็นลักษณะต้นและใบของเขาเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ ใบจะเป็นใบสีเขียวเข้มมันๆแบบนี้เลยนะครับ คอใบจะเป็นสีม่วงๆเลยครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ เป็นไม้จากเกาะเดียวกันนะครับ แต่คนละจุดนะครับ ที่ผมได้มาปีที่แล้ว ปีนี้เขาทิ้งใบกำลังแทงช่อดอกเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้จากเกาะเดียวกันนะครับ ต้นจะเล็กๆแบบนี้นะครับกำลังแทงช่อดอกมาเลยนะครับ สังเกตตาดอกเล็กๆเป็นตาดอกของเขานะครับ ชุดที่แล้วผมได้มาแค่ สามสี่ กอนะครับ มีพี่ๆแบ่งไปสองกอแล้วนะครับ ผมเก็บไว้ชมดอกแค่สองกอนะครับ ปีที่แล้วเขา ให้ดอกติดมานะครับ ดอกสีเข้มสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นโซนไม้ที่ผมสะสมนะครับ ทิ้งใบ แทงช่อดอกกันมาทุกกอแล้วนะครับ สายหลวงใต้ในธรรมชาติก็จะหายากมากๆนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละกอแต่ละแหล่งนะครับ ยิ่งบางแหล่งที่ เขาอาศัยอยู่ในเขตห่างไกลนะครับ จะต้อง เดินทางไกลนะครับ กว่าจะได้มาสักกอนะครับ ตะเกียงของเขาน่ารักมากๆนะครับ เกาะอยู่กับไม้ผุๆแบบนี้เลยครับ หากสนใจจะแบ่ง เก็บสะสมนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเอื้องสายหลวงใต้แหล่งต่างๆนะครับ แหล่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่เข้าถึงยากมากๆนะครับ สนใจสะสมนะครับ ผมแบ่งจำหน่ายนะครับสองกอนี้สนใจทักมาได้นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาแค่นี้ครับ สนใจทักมาสอบถามใน Facebook กล้วยไม้เจ้าหลวงเมืองทิพย์ได้เลยนะครับ ผมก็จะตอบอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ